ก็วันนี้มาพิสูจน์สายไฟกันนะครับพิสูจน์สายไฟกัน มันจะมีสีฟ้า เส้นนี้นะครับกับฟ้าชุดนี้นะครับ นะครับ สายนะครับ ก็ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้เป็นมานานแล้วนะครับ มาตรฐานของเขาเขาบอกว่าแกนในมัน เอ่อสี่ สี่ square มิลนะครับ สี่ square มิลนะครับ หนึ่งคูณสี่นะครับ square มิลนะเห็นไหมครับทนความร้อน ได้ถึงสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยเจ็ดสิบโวลต์นะ พี วี ซี ก็คือแกนแกนในนะครับแกนใน นี่ผ่านมาตรฐาน ที ไอ เอส เอ่อสามขีดสองห้าห้าสามนะครับตัวนี้มาตรฐานใหม่เลยครับสุดยอดตัวนี้นะครับ ดูนะครับดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยี่ห้อบางกอกนะครับตัวนี้สายยี่ห้อบางกอกนะครับ สายยี่ห้อบางกอกนะครับ ตัวนี้สายไม่บอกแจ้งไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาจะฟ้องนะครับ สี่ square มิลเหมือนกันนะครับตัวนี้สี่ square มิลนะครับเห็นชัดเจนไหมครับ สี่ square มิลนะครับ เขาวัดแกนกลางครับจริงๆแล้วเขาเขาวัดแกนกลางนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามาตรฐานเวลาเขาทำผ่านกันมาได้อย่างไรนะครับ ดูบางกอกก่อนนะครับ ขนาดสายนะครับเดี๋ยวเอามาเทียบเลยนะครับ ออก ออก นะครับนี่คือบางกอก เดี๋ยว อันนี้สายนี้สายเก่าเนาะ สายเริ่มเก่าแล้วนะครับบางกอกประมาณนี้นะครับแล้วมาดูนะครับสี่ square มิลเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ เรา เอากันจะๆนะครับ บอกกันจะๆนะครับ ดูสแกนมันนะครับดูแกนให้เพื่อนสังเกตแกนมันนะครับ นะครับสายสี่นะครับ บอกมา อันนี้บางกอกบางกอกหรือยาสกินะครับมาตรฐานโอเค แต่ยี่ห้ออื่นผมไม่ทราบไม่กล้าพูดนะครับดูครับดู ดูแกนมันครับ เพื่อนดูแกนครับ ความโตครับของแกนนะครับแตกต่างกันไหมครับ ดูครับแกนมัน นะครับเอามาเทียบถึงกันเลยครับถึงกันเลย นะครับ ตัวนี้นะครับเท่ากับสายประมาณสายสาม ตัวนี้คือสี่มิลนะครับ นะครับโดยประมาณนะครับผมไม่มีเครื่องวัดวัดกับสายตาก็รู้เลยครับไม่ต้องไปใช้เครื่องวัดนะครับ นะครับดูครับ ประมาณนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้เล็กกว่าเยอะนะครับนะครับ นะครับนี่คือสี่ square มิลของแท้ นี้สี่ square มิลเหมือนกัน แต่ ไม่รู้ของเทียบหรือเปล่านะครับ ก็เวลาซื้อสายก็ให้ดูนะครับ ราคาต่างกันแค่ร้อยหรือสองร้อยนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับสายเส้นเล็กกว่านะครับ ต่างกันสองร้อยบาทพูดง่ายนะครับต่างสองร้อยบาท ตัวนี้สายสี่ม้วนหนึ่งตกประมาณพันห้าครับ ต่างแค่สองร้อยบาทแต่ว่าด้านในต่างกันมากครับ นะครับ อันนี้ขนาดเท่าสายสองจุดห้านะครับ ขนาดนี้เท่าสี่ตามตามสเปคนะครับ ให้ดูนะครับ หนึ่งคูณสี่นะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งคูณสี่เหมือนกัน นะครับ เจอ เจอหลายรอบแล้วไม่ได้ถ่ายนะครับก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้สเปคสาย มันเลือนหมดแล้วนะครับ สี่ square มิล นะครับ หนึ่งคูณเท่าไหร่หนึ่งคูณสี่ เอ็นปะพอดีมันสายมันดึงมาแล้วนะครับเราดูไม่ชัด นี่เอ่อมาตรฐาน สองห้าห้าสามตัวเดียวกันนะครับ มาตรฐานตัวเดียวกัน ที ไอ เอส นะครับเหมือนกัน มาตรฐาน ที ไอ เอส เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้มันจะมี จะมีมาตรฐาน ไอ อี โอ นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ ของบางกอกนะครับ ก็ให้เพื่อน เวลาซื้อสายนะครับนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ นะครับ สี่ square มิลเหมือนกันนะครับ แต่สายไม่เท่ากันนะครับ ของจริงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ แปลกนะครับ แปลกนะครับ เห็นมาเยอะแล้ว เห็นมาเยอะแล้วเรื่องสายไฟนะครับ ขอบคุณครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ